แผ่นดินของเรา ย่อมเป็นของเราชาติไทย ไกลไกล ต้องเป็นของเราชาติไทย เลือดไทยไหล ล้มลงดิน ใครหมิ่นศักดิ์ศรีคนไทย ต้องมีวันสักวัน ให้ไทยล้างใจ อัปรี แผ่นดิน ของเรา ย่อมเป็นของเรา อยู่ดี ที่ใด ต้องเป็นของไทย อยู่ดี ถูกเชือดเฉือนไปวันใด เราย่อมหวั่นไหว ชีวิต ปัทภีแหลมทองช่วยกันคุ้มครองป้องกัน
ไทยทำสำเร็จ ยึดคืนภูมะเขือ กลับมาอยู่ใต้ธงไทยอีกครั้ง ปักธงชาติไทยบนยอดผาเรียบร้อย สวัสดีครับ วันนี้ทหารไทยสามารถขับไล่ทหารเขมร จนพ้นแนวเขตของภูมะเขือได้สำเร็จ และปักธงชาติไทยบนยอดผาอย่างสมเกียรติ เป็นสัญลักษณ์แห่งศักดิ์ศรีของกองทัพไทย เป็นชัยชนะของแผ่นดิน หลังเขมรบุกยึดมานานกว่า 17 ปี ภูมะเขือกลับมาอยู่ใต้ธงไทยอีกครั้ง เพื่อเกียรติยศของทหาร เพื่อแผ่นดิน เพื่อลูกหลานไทย เมื่อเวลา 9 นาฬิกา 20 นาที วันที่ 26 กรกฎาคม 2568 กองทัพภาคที่ 2 ระบุว่า เจ้าหน้าที่ทหารกองทัพภาคที่ 2 บนภูมะเขือ สามารถยึดกลับคืนมาได้ ปฏิบัติการครั้งนี้ทำให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิต 10 นาย พร้อมทั้งตรวจพบอาวุธยุทโธปกรณ์ 11 รายการ ประกอบด้วย 1. อาวุธปืน AK-47 จำนวน 10 กระบอก 2. อาวุธปืน M16A4 จำนวน 1 กระบอก 3. อาวุธปืนกล RPD จำนวน 3 กระบอก 4. อาวุธปืน RPG จำนวน 3 กระบอก 5. อาวุธปืน LG4 ขนาด 40 มิลลิเมตร จำนวน 2 กระบอก 6. อาวุธปืน PF-89 จำนวน 5 กระบอก 7. อาวุธปืนพกโตกาเรฟ จำนวน 2 กระบอก 8. อาวุธปืนปลสจำนวน 3 กระบอก 9. อาวุธปืนปตอขนาด 12.7 มิลลิเมตร จำนวน 2 กระบอก 10. อาวุธปืนค82 จำนวน 3 กระบอก 11. อาวุธปืนค100 จำนวน 1 กระบอก 12. โดรน DJI จำนวน 1 เครื่อง นอกจากนี้ยังพบโทรศัพท์มือถือ 7 เครื่องที่ทางทหารกัมพูชาชอบถ่าย ในเวลาทำคลิปเมื่อเจอกับทหารไทยบริเวณแนวชายแดน ก่อนหน้านี้ทหารไทยยึดภูมะเขือและทำลายฐานที่มั่น ทั้งกระเช้า เสาเรดาร์และบันไดเหล็กที่สร้างขึ้นสู่ภูมะเขือให้สิ้นซาก เรียบร้อย 90% พร้อมตอบโต้ทันที หากกำลังทหารกัมพูชารุกล้ำเข้ามา ส่วน 10% จะดำเนินการห้วงเวลา 10 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาพร้อมทำลายฐานที่มั่น จากนั้นจะนำกำลังใหม่เป็นกองร้อยทหารราบ ตั้งกำลังหน้าแนว เพื่อให้กำลังชุดปฏิบัติการในช่วงเช้าได้พักผ่อน และจะเสริมกำลังอาวุธหนักขึ้นสนับสนุนการทำลายกระเช้า เสาเรดาร์และบันไดเหล็ก จะดำเนินการเวลา 14 นาฬิกา เนื่องจากรอสนับสนุนวัตถุระเบิด ต่อมาพันเอกฤชชาสุขสุวานนท์รองโฆษกกองทัพบก ยืนยันว่ากองทัพบกได้รับรายงานจากกองทัพภาคที่ 2 ว่า เมื่อเวลา 9:20 น.วันที่ 26 กรกฎาคม 2568 ได้มีการเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดภูมะเขือ หลังจากที่ทหารไทยได้เปิดปฏิบัติการเข้าตียึดพื้นที่ภูมะเขือ ซึ่งเป็นบริเวณที่ฝ่ายทหารกัมพูชาได้วางกำลังไว้อย่างหนาแน่น และสามารถยึดพื้นที่ได้สำเร็จเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ อย่างไรก็ตามยังคงมีความพยายามจากฝ่ายกัมพูชา ในการเข้าตีเพื่อแย่งยึดพื้นที่คืนอย่างต่อเนื่อง โดยได้มีการระดมยิงปืนใหญ่ และเตรียมการจัดกำลังเข้าตีตอบโต้ฝ่ายไทย ที่ภูมะเขือ ทหารไทยยึดอาวุธปืน โดรน กัมพูชา 11 รายการ พร้อมโทรศัพท์ 7 เครื่อง ภูมะเขือเป็นที่สูงที่ไทยสามารถยึดคืนมาได้ พร้อมทั้งบริเวณวัดแก้วสิกขาคีรีสวาระเรียบร้อยแล้วก็นำมาเล่าให้ฟัง จะเล่าเรื่องต่างๆ ให้ฟังอีกในโอกาสต่อไป วันนี้ สวัสดีครับ